สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2557 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2557 ณ อาคารหอประชุมธำรงบัวศรี มหาวิทยาลัยบูรพา อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 6 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวมทั้งสิ้น 7,334 คน ในจำนวนนี้มีพระภิกษุจำนวน 9 รูป รวมทั้งผู้พิการและตาบอด รับพระราชทานปริญญาบัตรด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็ย่อมปรารถนาจะสร้างอนาคตที่ก้าวหน้ามั่นคงต่อไป ด้วยการประกอบกิจการงานให้สำเร็จผล แต่การจะทำได้ดังที่กล่าว แต่ละคนจำเป็นต้องมีความรู้ที่สำคัญ 3 ประการ ประการแรกความรู้ในหลักวิชา คือหลักการและทฤษฎีต่างๆ ทั้งในศาสตร์ที่บัณฑิตได้ศึกษาเล่าเรียนมา และในสาขาวิชาอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพประการต่อมาได้แก่ความรู้ในระบบการทำงานและผู้ร่วมงาน กล่าวคือในด้านระบบการทำงาน แต่ละคนจะต้องศึกษานโยบายและเป้าหมายขององค์กร ระเบียบปฏิบัติที่จำเป็นแก่งานนั้นๆ ตลอดจนวิธีการปฏิบัติงานให้ครบถ้วน เพื่อให้สามารถเลือกสรรความรู้ที่เหมาะกับงานมาปรับใช้ ให้งานที่ทำสำเร็จผลสมบูรณ์ตามเป้าหมายได้ ส่วนในด้านผู้ร่วมงาน บัณฑิตพึงรู้จักและเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล ทั้งความรู้ความสามารถและอัธยาศัยใจคอ เพื่อสามารถปฏิบัติกิจการงานให้ประสานสอดคล้องกันได้อย่างราบรื่น ประการสุดท้าย ความรู้เรื่องสังคมและวัฒนธรรม อันได้แก่แบบแผนในการดำรงชีวิต ภูมิปัญญา ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม และขนบธรรมเนียมประเพณีในแต่ละท้องถิ่นที่ปฏิบัติงานซึ่งจะทำให้สามารถปฏิบัติและพัฒนางานให้สอดคล้องและเหมาะสมกับสังคมนั้นๆได้ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนเร่งขวนขวาย เพิ่มพูนความรู้ทั้ง 3 ประการที่กล่าวมานี้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ จะได้สามารถปฏิบัติกิจการงานทุกอย่างให้บรรลุถึงความสำเร็จ เป็นประโยชน์เป็นความเจริญอันยั่งยืน ทั้งแก่ตนแก่สังคมและประเทศชาติได้สืบไป ภายหลังจากเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษา ซึ่งปัจจุบันมีนิสิตจากราชอาณาจักรกัมพูชากำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจำนวน 83 คน และมีนักเรียนจากราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกำลังศึกษาที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพาในระดับมัธยมศึกษาจำนวน 8 คน